สวัสดีครับ ในที่สุดก็กลับมาระเบิดสังเวียนแล้วสำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยในฤดูกาลนี้นั้นกรุ๊ปออฟเดธอยู่ที่กลุ่ม C ที่มีบาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิก และอินเตอร์มิลานรวมอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ซึ่งกลุ่มอื่นๆก็แข็งแกร่งไม่แพ้กัน โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับว่าที่ตัวเต็ง นักเตะที่จะคว้ารางวัลดาวซัลโวของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำฤดูกาล 2022-2023 ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง ยูฟ่า 2U ดูบอลสนุกมากขึ้นกับ ยูฟ่า 2U สนใจแอดไลน์ไปที่ @ufa2u ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่คอมเมนต์ใต้คลิป โดยตัวเต็งดาวซัลโวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคนแรกได้แก่ โมฮาเหม็ด ซาล่าห์แนวรุกทีมชาติอียิปต์วัย 30 ปีจากสโมสรลิเวอร์พูล โดยซาร่านั้นต้องนำทัพลิเวอร์พูลลงสู้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม นาโปลี และกลาสโกเรนเจอร์ในกลุ่ม A ซึ่งฟอร์มณปัจจุบันของซาร่าเขายิงไปได้ 3 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 7 นัด ซึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลที่แล้วจากการลงสนามทั้งหมด 13 นัด โมฮาเหม็ด ซาล่าห์นั้นยิงไปได้ 8 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์และรั้งอยู่ในอันดับที่ 4 ของดาวซัลโวศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2021-2022 ตัวเต็งดาวซัลโวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคนที่ 2 ได้แก่ คาริม เบนเซม่ากองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสวัย 34 ปีจากสโมสรเรอัลมาดริด โดยเบนเซม่านั้นต้องนำทัพเรอัลมาดริดลงสู้กับแอร์เบไลป์ซิก ชัคเตอร์โดเนตและกลาสโกเซลติกในกลุ่ม F ซึ่งฟอร์มณปัจจุบันของเบนเซม่าเขาลงสนามไปทั้งหมด 5 นัด ยิงไปได้ 4 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ซึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลที่แล้วจากการลงสนามทั้งหมด 12 นัด คาริม เบนเซม่านั้นยิงไปได้ 15 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์และคว้ารางวัลดาวซัลโวของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2021-2022 ไปครอง ตัวเต็งดาวซัลโวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคนที่ 3 ได้แก่ โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ กองหน้าทีมชาติโปแลนด์วัย 34 ปีจากสโมสรบาร์เซโลนา โดยเลวันดอฟสกี้นั้นต้องนำทัพบาร์เซโลนาลงสู้กับบาเยิร์นมิวนิก อินเตอร์มิลาน และวิกตอเรียพาลเซนในกลุ่ม C ซึ่งฟอร์มณปัจจุบันของเลวันดอฟสกี้เขาลงสนามไปทั้งหมด 4 นัด ยิงไปได้ 5 ประตู ซึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลที่แล้ว จากการลงสนามทั้งหมด 10 นัด โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้นั้นยิงไปได้ 13 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์และรั้งเป็นรองดาวซัลโวของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2021-2022 ตัวเต็งดาวซัลโวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคนที่ 4 ได้แก่ คีลิยัน เอ็มบัปเป้ กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสวัย 23 ปีจากสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมง โดยเอ็มบัปเป้นั้นต้องนำทัพเปแอสเชลงสู้กับยูเวนตุส เบนฟิก้า และมัคคาบี้ไฮฟาในกลุ่ม H ซึ่งฟอร์มณปัจจุบันของเอ็มบัปเป้เขาลงสนามไปทั้งหมด 5 นัด ยิงไปได้ 7 ประตู ซึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลที่แล้ว จากการลงสนามทั้งหมด 8 นัด คีลิยัน เอ็มบัปเป้นั้นยิงไปได้ 6 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์และรั้งอยู่ในอันดับที่ 6 ของดาวซัลโวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2021-2022 และแล้วก็มาถึงตัวเต็งดาวซัลโวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคนที่ 5 ได้แก่ เออร์ลิง ฮาลันด์กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์วัย 22 ปี จากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยฮาลันด์นั้นต้องนำทัพแมนซิตี้ลงสู้กับเซบียา โบรุสเซียดอร์ทมุนด์และโคเปนเฮเกนในกลุ่ม G ซึ่งฟอร์มณปัจจุบันของฮาลันด์เขาลงสนามไปทั้งหมด 7 นัด ยิงไปได้ 10 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ซึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลที่แล้วด้วยอาการบาดเจ็บและสภาพทีมที่ไม่ค่อยพร้อม มันทำให้จากการลงสนามทั้งหมด 3 นัด เออร์ลิง ฮาลันด์นั้นยิงไปได้ 3 ประตู ซึ่งในฤดูกาลนี้ที่เขาย้ายมาลงเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นจึงทำให้เออร์ลิง ฮาลันด์ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งในการคว้ารางวัลดาวซัลโวของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับ 5 ตัวเต็งดาวซัลโวของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับและก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราขอบคุณครับ